เป็นแฟนกันนะเชื่อใจกันดีกว่านะคะทำดีต่อกันมากๆพูดดีต่อกันมากๆนะคะ ไม่ต้องไปคิดมากนะคะ ถ้าเราทำดีกับเขาพูดดีกับเขา มันก็จะดีเองอะค่ะ ขอบคุณค่ะ ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดเคาะใจเคาะจอจำรอดแต่กดแชร์กดของขวัญเป็นค่าครูและพิมพ์ชื่อและคำถามเฉพาะเจาะจงมานะคะขอบคุณสำหรับกุหลาบนะคะ ขอบคุณสำหรับกุหลาบนะคะคุณหนูนานะคะ ถามได้ครั้งละ1ข้อนะคะ หนูนาหนูซื้อหวยแกรนแล้วจะถูกไหมคะคืนนี้ค่ะ เอาล่ะไม่ว่าจะเลขอะไรนะคะคืนนี้จะถูกไหม ไม่ถูกค่ะไพ่9ดาบนะคะ ไม่ถูกนะคะไพ่9ดาบนะคะ เพิ่งส่งของขวัญขอบคุณมากนะคะ คุณหนูนานะคะ ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดเคาะใจเคาะจอจำรอดแต่กดแชร์กดของขวัญเป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อ